นี่มันไงมาอย่างเท่เลย โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับผม RUN ZEEDZAD และวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในเกม Skibidi Toilet กันอีกแล้วนะฮะในวันนี้นะมีคนคอมเมนต์มาในคลิปที่ลงไปเมื่อวันเสาร์นะครับมีคนมาคอมเมนต์ว่าอยากให้ผมเนี่ยนะฮะซื้อเจ้าหัวลำโพงตัวแดงนี่เลย โอเคงั้นเราไปซื้อกันเลยดีกว่า let's go กลายเป็นผู้สูงสุด จะสูงสักแค่ไหนกันเชียวไม่บายบายไม่เรียบร้อยกลายเป็นผู้สูงสุดแล้ว ไม่โอ้ยโคตรสูงอ่ะ เข้าสู่ช่วงรีวิว อย่างแรกเลยที่มันมีมาให้คือความสามารถกดติ๊กหนึ่งยิงสามนัดนะฮะนี่ ability คืออะไร เหยียบอ๋อกระทืบ แล้วก็กดกระโดดหนึ่งครั้ง ก็คือการกระโดดสูง กดกระโดดสองครั้งคือการบิน แต่บินได้แค่แป๊บเดียว ใช่ครับ ขอลองสู้ดูสักนิดหนึ่งสินี่ยิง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 ตัวใหญ่แค่ไหนมึงต้องเจอกูไม่เลยตายมึง ผมบ้าไปแล้วผมบ้าไปแล้ว ไม่เลยยิงเลยไม่ไงไม่ตายใช่ไหมกระทืบใครวะว้าวมึงเก่งแค่ไหนอ่ะมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอฮะมึงเก่งเหรอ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 เก่งมากเหรอเก่งมากเหรอกระเด็นไปดิและก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งผมด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้ายูฮูไปแล้วจ้า